สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้แอดมินก็มาไลฟ์สดแนวทางนอยแล้วก็ลาวพัฒนาสูตรของแอดมินให้แล้วนะคะสามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้สำหรับแนวทางนะคะเอ่อลาวแล้วก็ฮานอยนะคะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะลงไลฟ์สดไปแล้วสำหรับคุณนิศารัตน์แล้วก็เด็กสังขะท่านติดธุระนะคะแนวทางก็เลยพึ่งมานะคะท่านผู้ชมก็แอดมินก็รีบทำคลิปให้ทุกท่านเลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะจะได้ง่ายในการรับชมนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวคืนนี้เจอกันในไลฟ์สดก็คุณนิศารัตน์ก็มีตามนี้เลยนะคะรวมถึงเด็กสังขะให้แนวทางนอยไปก่อนนะคะเป็นนอยรวมนะคะแล้วก็ตามด้วยแนวทางของคุณนิศารัตน์นะคะก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอให้ร่ำรวยปังๆนะคะรวมถึงท่านผู้ชมก็ขอให้สามตัวแตกสี่ตัวแตกกันไปเลยนะคะวันนี้ไปนะคะก็จะเป็นแนวทางรวมฮานอยนะคะสูตรคำนวณจากเด็กสังขะมีตามนี้นะคะเด่นแปดกับเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะคะก็ตามนี้เลยเด่นแปดกับเก้าท่านผู้ชมชอบแนวทางตัวไหนก็เลือกดูนะคะสำหรับแนวทางของคุณนิศารัตน์นะคะวันนี้ก็เด่นศูนย์ ห้า เก้า เจ็ดแนวทางลาวพัฒนานะคะเด่นศูนย์ ห้า เก้า เจ็ดสำหรับแนวทางของคุณนิศารัตน์ที่สูตรคำนวณของท่านเน้นไว้นะคะก็จะเป็นตัวที่เน้นๆนะคะท่านผู้ชมก็ลองแคปหน้าจอแล้วก็นำไปดูนะคะว่ามีแนวทางตัวเลขอะไรบ้างนะคะตัวไหนเน้นเน้นบ้างนะคะสี่ตัวแนวทางสองตัวสามตัวสี่ตัวก็คือมีแนวทางมาให้หมดนะคะแต่ว่าแอดมินก็จะลงให้แนวทางที่คุณนิศารัตน์เน้นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมส่วนตัวที่ไม่เน้นท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไปดูแล้วกันว่ามีตัวไหนบ้างส่วนตัวที่แอดมินลงให้ก็คือเป็นตัวที่คุณนิศารัตน์เน้นไว้นะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสองตัวนะคะมีศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เจ็ด ห้านะคะเก้า สองตามนี้เลยสำหรับสามตัวบนก็ตามนี้เลยนะคะก็อยู่ตัวเน้นอยู่ที่เจ็ดชุดนะคะแล้วก็รวมถึงสี่ตัวลาวนะคะขอให้ได้รับเงินแสนกันทั่วหน้านะท่านผู้ชมสี่ตัวลาวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดนะคะสำหรับสี่ตัวลาวก็ขอบคุณคุณนิสารัตน์แล้วก็เด็กสังขารวมถึงทุกๆอาจารย์นะคะที่ให้แนวทางไว้ในกลุ่มด้วยนะคะแต่แอดมินไม่ทันก็ให้ไว้ตามนี้ละกันขอบคุณทุกท่านนะคะขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกวันปังกันทุกวันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ